เราจิ้มมาที่ช่องของเรานะคะ เรามาตั้ง ค่าข้อมูลเพิ่มเติม อันนี้ถ้าเราจะเอาชื่อแบบนี้แล้วก็กดโอเคไปนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนได้เลย เรามาสร้างช่องนะคะ ถ้ารูปเราโอเคแล้วเราก็สร้างช่องได้เลย คลิกเข้าไปตรงคำว่าสร้างช่องนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือสร้างมาใหม่ๆนะคะ ยังไม่มีผู้ติดตาม เรากดคำว่าสร้างนี่ค่ะ มันก็จะมีให้เรานะคะว่าลงคลิปสั้นหรือว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอ คลิปสั้นนี่คือความยาวไม่เกิน 15 วินาทีนะคะ ถ้าคลิปยาวๆหน่อยเราก็มาลงตรงนี้ค่ะ อัปโหลดวิดีโอ หรือจะถ่ายทอดสดก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ YouTube คือเปิดค่าการมองเห็นคลิปสั้นเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะลงคลิปสั้นนะคะ เราก็เลือกคลิปวิดีโอ สมมติว่าเลือกคลิปนี้
ข่าวดีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ มีเกมใหม่นะคะ ที่กำลังมาแรง
ขอให้ความยาวไม่เกิน 15 นาที
ที่ชื่อ
แล้วก็เราก็มาตัดต่อคลิปเอา
ข่าวดีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวดีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ มีเกมใหม่นะคะ ที่กำลังมาแรงที่ชื่อว่า Selection Candy นะคะ เกมนี้สามแค่ลงทะเบียนฟรีก็สามารถเล่นได้แล้ว เกมนี้ข่าวดีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าพลาดคลิป เกมนี้ข่าวดีค่ะ
โอเค เมื่อตามที่เราต้องการแล้ว เราก็กดเสร็จค่ะ เขาก็จะประมวลผล หลังจากนั้นเราก็กดติ๊กไปค่ะ
ข่าวดีค่ะ
เห็นไหมคลิปเราก็จะมาแล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ก็คือตอนนี้นะ
เราก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็เขียนแคปชั่น เอาสั้นๆนะคะ สมมติว่าเล่นเกม ได้เงิน แล้วก็สุ่มแจกทอง เอาสั้นๆสุ่มแจกทอง โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วแคปชั่น ให้มันสอดคล้องกับคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาของเรา เราจะเขียนแคปชั่นว่างานออนไลน์นะคะ รายได้เสริม อันนี้มันก็จะส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายเลย หรือว่าคนที่ search หา ตามแฮชแท็กเหล่านี้เขาก็จะเจอคลิปของเราด้วย วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ โอเคมาแล้ว อันสุดท้ายนุชก็จะใส่เพิ่มไปเป็นเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ เพราะต่อไปอ่ะ ถ้าคนค้นหาเกี่ยวกับ Selection อ่ะ เขาจะเจอคลิปของเราด้วย เป็น to you นะคะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรากด อัปโหลดคลิปวิดีโอเลยค่ะ มันก็จะข้างล่างเห็นไหม มันก็จะมีกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ แล้วก็รอให้เขาดาวน์โหลดให้เต็มประมาณ 100% นะคะ เดี๋ยวจะคลิกเข้าไปดู นี่นะ เขากำลังดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมคะ ปึ๊บ เนี่ย คลิกไปเข้าไปดู คือ 33 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือประมาณ 40 กว่าวินาทีนะคะ เขาก็จะดาวน์โหลด ถ้าเป็นคลิปสั้นเขาก็จะดาวน์โหลดเร็วอยู่ แต่ถ้าเป็นคลิปยาวๆแบบนี้ เป็นคลิปวิดีโอที่เราจะลงนะคะ ก็จะดาวน์โหลดนานหน่อย แต่ไม่เป็นไร เราระหว่างที่ดาวน์โหลดนะคะ เราก็ออกไปแพลตฟอร์มอื่นได้ เขาก็จะทำหน้าที่อัปโหลดเองอัตโนมัตินะคะ รอให้ถึง 100% นะคะ แล้วก็คลิปเราก็จะไปอยู่ในช่องของเรา ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ การประมวลผล 100% นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวนิดนึง วิธีเข้ามาดูคลิปเรานะคะ เราก็กดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วมาตรงคำว่าช่องของเรา เห็นไหม มาแล้ว
ข่าวดีค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ มีเกมใหม่นะคะ ที่กำลังมาแรงที่ชื่อว่า Selection Candy นะคะ เกมนี้สามแค่ลงทะเบียนฟรีก็สามารถเล่นได้แล้ว
แต่ถ้าเราจะลงคลิปยาวใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราจะลงคลิปยาว เราก็กดบวกแล้วก็มาอัปโหลดคลิปวิดีโอ แล้วเราก็เลือกคลิปที่มีความยาวมาได้เลย อย่างเช่นคลิปเนี้ย 4 นาที 3 นาที อะไรแบบเนี้ย เอาอันนี้นุชก็จะลงตัวอย่างอะไรดี คลิปน้องฟางแล้วกัน
และนี่นะคะคือรายได้วันนี้ 9,245 บาทฟังทำ
นี่นะคะ ปึ๊บ
Selection มา 4 เดือนรายได้คอมมิชชั่นรวมนะคะ 400,000 บาท
อันนี้ก็คือคลิปนี้สามารถตัดเป็นคลิปสั้นก็ได้ ถ้าเราไม่
มันเยอะมากและล่าสุด
ตัดเป็นคลิปสั้นเราก็ลงคลิปยาวปกตินะคะ เราก็เขียนแคปชั่นว่า อะไรดี ปังมากค่ะวิ รายได้จาก Selection แฮชแท็กเราก็ใส่เนื้อหา ให้มันสอดคล้องกับคลิปของเรานะคะ งานออนไลน์รายได้เสริม วัยรุ่นสร้างตัว แล้วก็เว็บไซต์บริษัท ปึ๊บ ด้านล่างมันจะเนี่ยเห็นไหมมันจะมี 100% 100ห้ามเกิน100นะคะ จะใส่ไป สมมติว่าลงทะเบียนฟรี อ๋อ เกินมาเห็นไหมคะ เกินมา104ไม่ได้ มันบอกว่าชื่อยาวเกินไปเราก็ลบ เราเอาแค่นี้ เสร็จแล้ว ถ้าเราจะเขียนเพิ่มอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ถ้าเราก็ไม่เขียนก็ไม่เป็นไร เพิ่มอธิบายเพิ่มเติมไปถึงว่าให้เขาติดตามเราทางช่องทางไหน เราสามารถ ฝากได้เลย หรือว่าจะเขียน อธิบายเกี่ยวกับเนื้อหาคลิปของเราเพิ่มเติมก็ได้ แต่ตรงนี้ก็คือจะ ข้ามไปนะคะ เราก็กดถัดไปเลยเพื่ออัปโหลดคลิป อันนี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่า คลิปวิดีโอเนี่ย เป็นในช่วงอายุไหน สมมติว่าเป็นเกี่ยวกับเด็กเราก็ติ๊กเด็ก ถ้าไม่ใช่ทำมาเพื่อเด็กเราก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้ แต่ของนุชคือ แบบว่า ทำมา เพื่อทุกคนสามารถเข้าไปรับฟังได้ สมมติเราเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ เพราะมันติ๊กไปแล้ว เสร็จแล้วก็กดอัปโหลดคลิปวิดีโอเลยนะคะ เนี่ยเขาจะเขียนว่ากำลังอัปโหลดคลิปนะคะ เห็นไหมลงมาแป๊บเดียวเนี่ยคนดู2วิวแล้ว คือตอนนี้ YouTube นะคะ เขาสนับสนุนให้เรา ลงคลิปสั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้ค่าการมองเห็นเยอะนะคะ
ข่าวดีค่ะ
เมื่อ
ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ
ตรงนี้นะคะ
อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะมีเกมใหม่นะคะ
ตรงนี้คือเราสามารถแปะ
ที่กำลังมาแรง
ลิงก์ LINE OA ของเรา
ที่ชื่อว่า Selection Candy นะคะ
หรือว่าช่องทางการติดต่อให้เขา
เกมนี้สามแค่ลงทะเบียนฟรีก็สามารถเล่นได้แล้ว
ตรงนี้ได้เลย มีคนสนใจเขาคลิกลิงก์มาได้เลยนะคะ
เกม ข่าวดีค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าไม่อยาก
อันนี้ก็คือคลิปวิดีโอกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ เห็นไหมปึ๊บกำลังดาวน์โหลดอยู่ ก็เหลือประมาณ 80 วินาทีนะคะ อันนี้คือเป็นคลิปที่มัน ไม่ยาวมาก มันก็เลยโหลดได้เร็วเห็นไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะ มาสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้าปกเฟซโทษที คลิปหน้าจะมาแบ่งปันการสอนเปลี่ยนหน้าปก YouTube นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ความยาวเยอะแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาแบ่งปันนะคะว่าเราจะเปลี่ยนหน้าปก YouTube อย่างไร รอ ดาวน์โหลด 100% นะคะ เดี๋ยววาร์ปมาใหม่นะคะ แป๊บนึง โอเคค่ะ เมื่อครบ 100% แล้วเห็นไหม มันก็จะเขียนว่า พร้อมดูแล้ว อันนี้คือคลิปวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเป็นสาธารณะนะคะ เนี่ยเราย้อนกลับไป มาดูที่ช่องของเราเห็นไหมคะว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว มาดูที่ช่องของเรานะคะ ปึ๊บ มาดูที่ช่องของเรา เห็นไหม อันนี้คือคลิปสั้นที่เราลงไปเมื่อกี้ คือแป๊บเดียวยอดดู3ครั้งแล้ว อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่นุชลงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ประมาณ2นาทีนะคะ อันนี
และนี่นะคะคือรายได้วันนี้
้เป็นคลิปยาว
9,245 บาท ฟังทำ selection มา 4 เดือน
เนี่ยค่ะ
รายได้คอมมิชชั่นรวมนะคะ 400,000 บาท คือมันเยอะมาก และล่าสุด iPhone 14 ที่เพิ่งออก ฉันก็ซื้อแล้วจ้า
ประมาณนี้ค่ะ การลงคลิป สั้นและรวมถึงการลงคลิปใน YouTube นะคะ ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆสามารถไปลองทำดูได้ค่ะ เพื่อเพิ่มช่องทางหรือว่าเพิ่ม Channel ให้คน ติดตามเรามากขึ้นนะคะ